ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel DARK นะ และนี่คือแผนลับของ EVOS คือพูดตามตรงว่าไม่คิดว่า EVOS แม่งจะ draft แก๊กมาเล่น และคือในเกมเนี้ยแก๊กแม่งโคตรป่วนจะป่วนแค่ไหนเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันเลย คือต้องพูดตามตรงว่าตอนที่ผมเห็นเขา draft มาเนี่ยนะค่อนข้างตกใจนะว่าแก๊กนี่เรียกได้ว่าใน meta ตอนเนี้ยนะค่อนข้างตก meta นะแต่คือไอ้เหี้ยในเกมเนี้ยคือโหดมากนะแล้วแก๊กเนี่ยทำเกมเยอะมากจนคิดดูว่า BURIRAM เอ๋อแดกอะในเกมเนี้ย
แกร็กเนี่ย
มาดูกันว่าจะเอ๋อแดกแค่ไหนนะแล้วก็มาดูกันว่าแก๊กนี่จะป่วนแค่ไหนในเกมนี้นะ
ไม่ใช่เป็นเอนดอร์ลี่สิฮะ หนีไปเล่นเลนมังกรครับผม แล้วการระเบิดป่าตรงนี้มันจะกระทบอะไรมากไหมเพราะเนี่ยถ้าโดนระเบิดจริงต้องไปตามซ่อน
โอเคมาดูกันว่าตัวแรกอ่าดึงบูมาเรียบร้อยแล้วก็เวทไปเป็นที่เรียบร้อยดูดินี่คือแผนลับนะเว้ยโคตรสามร้อย IQ อ่ะ
โอ้หาย ใช่ฮะ damage ต้นเกมจากดีเรียมาทำให้ burst buff ฟ้าได้ไวครับพินซี่ครับ
คือใครเป็นคน draft วะเดี๋ยวไว้เป็นก็เสียงนักพากย์ลงก่อนโอเคคืออยากรู้มากเลยว่าใครเป็นคน draft คือ draft มาแล้วคุ้มมากในเกมนี้นะแล้วก็ป่วนมาก
โอ้โหแต่ว่าพูดถึง USA แล้วก็
นี่คือเจอกับแชมป์โปรลีกสองสมัยนะเว้ยไม่ใช่ทีมไก่กานะดูโอ้โหดูนะโอ้โหดึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มากอะดูดิโอ้โห
การโชว์ฟอร์มอีกแล้ว
อิสริวกดรวบพยายามจะสวนและฝั่งตรงข้าม
นะ เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ว่าน้อยเอ้ยจอมมี่จอมมี่ว่าน้อยอะไรล่ะอุ้ยจังหวะนี้มาว่ะเอ็นทีเข้ามาไล่อุ้ยไล่ยิงเลยไล่ยิงเลยโอ้โหคือบอกเลยว่าตอนนี้ EVOS อ่ะมีโอกาสแชมป์สูงมากนะเอ้ยไม่ใช่มีโอกาสแชมป์มีโอกาสเข้ารอบเพย์ออฟอ่ะน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าล้มทีมใหญ่ไปหลายทีมทารอนอย่างเงี้ยก็ตบทารอนไป สามหนึ่ง นะแล้วก็วันนี้ตบ BURIRAM ไป สามหนึ่ง มากอันนี้คือในเกมแรกเท่านั้นเองนะ
บางครั้งคือเดิน
ก็ถ้าใครอยากดูทุกเกมก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะแล้วตบ BURIRAM แบบเละมากอะทั้งที่ BURIRAM นี่แชมป์สองสมัยซ้อนนะแล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วย
ตรงนี้ครับ
แต่คือในเกมนี้อยากให้โฟกัสไปที่แก๊ก
ครับพี่ซี่ครับ
คือแก๊กนี่ป่วนแบบป่วนจัดเลยอะ
อยากจะเล่นบุกอย่างหนัก
คือไม่คิดว่าแบบจะกล้า draft มาแล้วเล่นได้ขนาดนี้มาวารัดจังหวะนี้เอ้าแทงจึ๊ดเข้าไป ultimate โอ้โหโดนไปครึ่งหลอดก็สำหรับเยียวมะคือจริงในเกมนี้นะ
ครับผม
คือ EVOS จ่ายค่อนข้างถูกนะเทเวนนัสแจ็คเรียวมะแล้วก็ดีแลกคือสี่ตัวเนี้ยคือมันไม่ได้แพงแล้วก็คือแบบอ่าพูดง่ายๆว่าแต่ก่อนอ่ะจริงอยู่ที่ดีแลกเงี้ยก็เป็นตัว meta อันดับต้นๆใช่ไหมแต่ตั้งแต่ nerf มาตั้งแต่ปรับให้ไม่สามารถใช้ mana แทนเลือดได้อย่างเงี้ยดีแลกมันก็ตก meta ไปบ้างนะยิ่งใน rank นี่แทบไม่เจอเลยนะ
โอ้ยแก๊งอีโวส
มาว่ะจังหวะนี้แก๊กโอ้ดูดิไอ้เหี้ยแผนสามร้อยคิวคือดูดึงเอาบูมาแบบชิวๆเลยอ่ะนะคือดีฟอลเอ็นไม่ได้จับบูเลยในเกมนี้
ตรงนั้นได้
เอาเรื่องจัดว่ะ
ป่า buff ฟ้ามันหายก็ส่งผลแล้วตรงนี้ครับ
คือไม่ได้จับ buff บูเลยโอ้ดูดิ
ไม่กด
โอ้โหยังโหด
รอด first blood ครับตกเป็นของ เอ็น ที
โอ้นี่ความ
ได้ first blood เป็นที่เรียบร้อย
แกร็กจริงครับคุณผู้ชมครับคือ
คือบอกเลยว่า EVOS เสริมแค่รัดมาเนี่ยนะคือเขาเรียกว่าไงคือได้ประสิทธิภาพทีมขึ้นสูงมาก
เหลือเกิน
ก็คือแต่ก่อนป่าจะเป็นเสถียรแต่นี้เหมือนถ้าพูดกันตามตรงก็เหมือนแค่เปลี่ยนแค่ป่าแต่พอเปลี่ยนป่ามาเป็นรัดมาเป็นแชมป์โลกปั๊บนี่โอ้โห EVOS คือแบบกระโดดขึ้นอย่างสูงมาก
ครับผม
ตี passive ผมเรียกง่ายๆตี
เออ ตี passive
passive
นี่ฮะโอ้แต่ด้านบนครับก็ต้องพยายามมาปั้นตัวของเฟิร์สวันครับพี่ซี่ครับแต่ทีนี้ครับสอง buff ฟ้าที่หายไปจากทางด้านป่าของ BURIRAM อีสปอร์ตจะส่งผลกับเกมแน่นอนครับพี่ซี่ครับ
เพราะตอนแรกผมก็จำได้อยู่ว่าชื่อ passive
โอเคมีสาวทักมานะทุกคนนะไปตอบแชทสาวอยู่ไหนไปดูต่อดีว่าแจ็คจะโหดแค่ไหนเอ้าดึงไม่โดน
แต่ว่าตอนนี้ครับต้นเกมถือว่า EVOS Esports ทำให้หนังตา BURIRAM กระตุกทีเดียว
เฮ้ยจังหวะนี้นอนนันโดนหรือเปล่าไม่โดนนะโดนแต่ไม่ใช่อุ้ยจังหวะนี้รัดรัด เรียวมาคือตั้งแต่ปรับมาใหม่ก็เอาตรงในแข่งมีเห็นบ้างนะแต่คืออ่าในระดับ rank เนี่ยคือไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ rank แบบเจ็ดสิบแปดสิบดาวนี่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เรียวมาอุ้ยอย่างนี้ดูดอุ้ยดูดไม่ดูดไม่โดนหรือว่าโดนลักเอาดึงมาโดนอีกโอ้ดูดินูนูอย่างสวยเอาจังหวะนี้โอ้ยตีโดนอีกเทลโอ้สุดยอดว่ะเฮ้ยได้หรือเปล่าจังหวะนี้รัดเจ็บมากเฮ้ยรัดเจ็บมากจังหวะนี้โอ้ยวาน้อยมาแล้วเออวาน้อยแม่งก็เล่นดีขึ้นนะโอ้ดูดิดูดิโอ้ทุกคนดูดิวาน้อยลำอย่างเซียนเลยนะเพื่อปั๊บเพื่อปั๊บป่าดอกโดนอยู่แล้วครับวาน้อยโอ้ผมนี่
เอา
เอฟ ซี พี่วาเลยครับโอ้พี่วาโอ้ยังโหดจะไม่ตายหรือเปล่าตายนะแล้วก็โอ้เฟิร์สวันมาด้านหลังว่า the fuck what are you doing เฟิร์สวันเข้ามาหนึ่งต่อสี่จังหวะนี้และก็ตายไป เข้ามาทำไมวะตอนเพื่อนอยู่ทำไมไม่เข้ามาวะเนี่ยเฟิร์สวันอุ้ยจังหวะนี้บูบูยังไงเอ่ยคือดีฟอลเอ็นยังไม่ได้จับบูเลยนะดีฟอลเอ็นยังไม่ได้จับบูเอาจังหวะนี้มีพนิษเอาแต่ก็ยังไม่ได้นะ
บัฟฟ้าเจอไหม สามบัฟแล้วครับพี่ซี่ครับที่ไม่ได้ถึงท้องตัวของคลิกแนกเลยสักตัวฮะ
โดนลัดลัดไป โอ้โห บับบูสามตัวนะตกมาอยู่กับทีม EVOS หมดโอ้โหดีฟอลเอ็นบอกเลยว่าลำบากอะเจอแบบเนี้ย
โอ้โหแล้วนี่แน่นอนว่าป่าที่ตัวมีปัญหาผมถึงแม้จะเป็นคลิกแนกเองก็ตามคุณผู้ชมครับมาป่วนป่าได้ถึงคลิกแนกที่ช้าลงไปเยอะแล้วป่วนป่าเขาอีกฮะเคเซ
โอ้โหแผนแบบสุดยอดมากอะ EVOS อะ ดูดิ เค เอส เอ แบบโคตรป่วน
วางไว้ครับ
อุ้ยอุ้ยผิดพลาดนิดหน่อยนะ
ต้องบอกว่าโค้ชบอร์ด คือเปลี่ยนแผนเลยนะเออคือเปลี่ยนแผนแบบปกติเนี่ยเรียวมะอาจจะยืนกลางหรือว่าไปยืนเลนล่างเออแต่ว่า BURIRAM เจ็ดอีสปอร์ตอะ
ก็ใครอยากได้ item ก็จับตาดูได้นะว่าเรียวมาขึ้น item อะไรนะรู้สึกว่าจะเป็นเรเวนทานนะก็คือเป็นสายถึกอะ
คืออย่างน้อยๆเรียมในการเดินช่วงต้นเกมเขา support ที่ดีมาในการ
ก็คือเอามาไว้เพื่อยืนเลย
force fight หรือว่าเข้าสู้นะครับผมอย่างตัว
เพราะยิงเรียวมาถ้าขึ้น damage มาอย่างเงี้ยอาจจะยืนไม่ไหวไงไม่สามารถ ulti ดูดเลือดกลับมาได้ไงแต่ถ้าเราขึ้นถึงเงี้ยเราดึงถึงเวลาเราโดนโดนอย่างเงี้ยเราก็สามารถ
ตอนแรก
ulti เพื่อที่จะ sustain ขึ้นมาได้อุ้ยข้างล่างวาน้อยเข้าไปแล้วหนึ่งต่อสามวาน้อยบอกมาดิใครจะมาก็มาดิวาน้อยบอกมาดิครับ
ก็โอเคระเบิดเหมือนกันยังไงก็
หมดหน้าที่ของเขา
โอ้โหอย่างชอบเลยวาน้อยอุ้ยจังหวะนี้มาปิดยังไงเจออิสลินดิวกระโดดออกมาได้เฮ้ยเอาจริงเรียวมาเป็นตัวแก้กบตัวหนึ่งเลยนะเพราะว่าสามารถกระโดดออกมาได้นะ
โอ้โหแล้วตัวของคริสิกไม่ได้เป็นตัวที่จะไปรวบใส่เรียวมะได้ง่ายนะครับคุณมินซี่ครับเพราะสามารถออกจากตัวของกาเบเนชั่นแนลพูได้
อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยกระโดดสองครั้งแล้วว่าจะฟังว่าจะอยู่ด้วยอิงรัดโอ้โหรัดบอก help me help me help me แต่ด้วยความที่ขึ้นสายถึกรอดเห็นปะเนี่ยถ้าขึ้น damage ถ้าขึ้นเป็นโซลิเวอร์มาไม่รอดนะแต่นี่คือขึ้นเป็นเลเวทานโดนจังหวะนี้อิสริดิวเป็นผู้รับกรรมหรือเปล่าแกก็ตีดูไม่ถึงโอ้แต่เป็นนอนันนะที่เอ็นตียัดไปใส่อิสลินดิวนะ
โอ้ทำได้สวยมากครับอย่างนี้ก็มีทางเลือดตกยักษ์ออกอยู่ดีครับสำหรับทางด้านตัวของ
โอ้โหคือ ถ้ารัดขึ้นเป็นโซลิเวอร์ยังไงก็ตายเมื่อกี้แต่ด้วยความที่มันเป็นเลวทานมันได้เลือดมันได้เกาะนะ
BURIRAM อีสปอร์ต แชมป์เมื่อกี้ของนูถือว่าทำได้สวยในการยกตัวรัชนะครับ
มันก็เลยสามารถออกมาได้เมื่อกี้เนี่ยอุ้ยดึงบูมาอีกแล้วโอ้ยเหี้ยที่โฟเอ็นร้องไห้ได้เลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็หาไม่เจอหาไม่เจอเพราะโดนเขาดึงไง
โอ้โห อุ้ยจังหวะนี้ดูนุยังไงเอ่ยนูนุเหยียบหรือเปล่าดึงหรือเปล่าดึงหรือเปล่าอ่าไม่ดึงนะโอ้ได้
โอ้ อยู่
flicker ด้วยนะ
ในการโซนฟรีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ยิ่ง mage ที่แบบเป็นตัวขาตายถ้าไม่มี flicker นี่แบบโอ้โหอันตรายมากเจอแก๊กพูดเลย
เปรียบครับแกล็กยืนยืนนำหน้าไม่ต้องดึงครับก็กดดันได้เยอะแล้วฮะ
โอ้แค่ไปเดินหมุนน่ะหลอนแล้ว
โดยเฉพาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงไม่โดนโอ้ย EVOS คือบอกเลยว่าตั้งแต่ครึ่งหลังมาเนี่ยเล่นดีมากเลยนะเว้ยนะคือจากที่กูเคยแบบจากกูคิดว่าเออแม่งอาจแบบเวลา EVOS เจอทาเอ้ยจากที่ผม
ที่ที่บอกนะว่าการเล่น
นะช่องนี้ต้องพูดพอหน่อยจากที่แบบเวลาผมเจอเนี่ยนะผมจะแบบขยี้ตลอดนะเวลา EVOS เจอ BURIRAM หรือทารอนแต่ตั้งแต่ครึ่งหลังมานี่คือ EVOS ชนะทั้ง BURIRAM ทั้งทารอนนะ
มีรัดครับ
ก็มีโอกาสเข้ารอบเพย์ออฟสูงมากแล้วนะแต่แชมป์นี่แต่แชมป์นี่ต้องรอดูนะเพราะว่าไม่สามารถแบบพูดได้นะเพราะบางทีแบบ
อีวอตมาเพิ่มฮะ
ฟอร์มของ อ่า BURIRAM อาจจะขึ้นมาเอาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยดีฟอลเอ็นกระโดดเข้าไม่ตายแล้วก็อยู่ข้างหลังยังไงจังหวะนี้โอ้ดีฟอลเอ็นโดนไปจอมมี่โดนไปแล้วก็ดีฟอลเอ็นโดนแล้วก็คนที่รอดไปเป็นเฟิร์สวันนะ
ที่เหลือได้ครับและกลายเป็น
โอ้เล่นเข้าขากันมากอะดูดิ
เกินฮะตอนนี้ EVOS เรียกว่าเติมไวด้วยและใช้พลังของฮีโร่อย่างเรียวมะได้อย่างคุ้มค่าครับโอ้โหเลือดเด้งแบบพึบพับพึบพับ
ในขณะนั้นนะที่เราเริ่มกังวลกับเลนบนกลายเป็นอิสราดิวครับเปลี่ยนจ็อบเป็นแยกดันและเอาป้อมด้านล่างแลกกับข้างบนไป
อ้าวอิสดิวได้ด้านล่างไม่เป็นไรโอ้แต่เก้าสามอีวอสนำอยู่ประมาณสองพันจังหวะนี้ไหนดูดิความแม่นโอ้ยดึงได้กบนะแต่กบรั่วพอดีเฮ้ยบูขึ้นบูขึ้นบูขึ้นมาแล้วว่ะจังหวะนี้เอสเอ็นสี่ตัวนะที่ดึงเอาไปกินนะที่ดีฟอลเอ็นไม่ได้เลยอ่ะจังหวะนี้ยังไงเอ่ยจังหวะนี้ได้หรือเปล่าตัวห้าอืมไม่ได้ นึกว่าจะเอาห้าตัวนะ
ที่ damage อันน้อยนิดในช่วงต้นเกม
เขาลากบูออกแหละเมื่อกี้เขาก็น่าจะรู้แหละโดนบ่อยๆนะคนเราก็ต้องจับทางได้บ้างเป็นธรรมดา
ยากนิดนึงนะเพราะเขาก็ไม่ยอมปล่อยตัวที่ห้าเลยครับผม
โอ้แต่คือเกมนี้คือ EVOS mage mage ก็เกิด carry ก็เกิดป่าก็เกิดนะ คือทีม BURIRAM เงินสามพันหมดเลยอ่ะนะ carry แม่งห้าพันรอดนะกับป่าของทีม EVOS อ่ะ
ก็ค่อนข้างหลบเลยทีเดียวครับผม
combo สาม เค ที่เคยทรงพลังนะแต่ตอนนี้
โอ้เอาเรื่องจัดว่ะ
เรียกว่าเป็นคนองค์ลงเนี่ย
ผมแอบรู้สึกว่าเกมเริ่มชะลออยู่บ้างนะครับแต่ว่า
ยังไงเอ่ยจังหวะนี้โอ้ยวาน้อยเข้าไปลำวาน้อยบอกมาดิครับก็มาดิครับพี่หนึ่งต่อสามกูกูไม่ลงเอ้ยเอาผมไม่ลง
เริ่มชะลอตัวลงครับผมทางฝั่งของ BURIRAM
เอาจริงวาน้อยแต่โดนขยี้ไปนี่เล่นดีขึ้นมากเอาดีฟอลเอ็นบอกเออแม่งบูเราเขาไม่ให้เราก็มาบูเขาแทนแล้วกัน
ต้นเกมที่โดนมาก่อนนะ
โอ้และกลายเป็น BURIRAM เจ็ดสปอร์ตได้ป้อมเพิ่มเติม
เฮ้ยแต่การเงินสูสีนะ แต่คือเกมนี้อีโวชนะแหละแต่คือการเงินเริ่มสูสีแล้ว
ครับและเดินหาด้วงเอาและ
จังหวะนี้ด้วงโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนดิครับแบบนี้โอ้มึงดูดิ combo สุดยอดมากอ่ะ
เนียบไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหอย่างกับ
คือ
ครับ
เขาเรียกว่าไงโอ้จังหวะนี้ยังไงเอ่ยอิสนิดิว
ความสนใจครับและลากครับฝั่งข้ามมาถึงสองตัว
คือดับมาแล้วคุ้มอ่ะแก๊กไม่ใช่ตัวแพงนะแต่คือดับมาแล้วแบบเปอร์เซ็นต์อู้จังหวะนี้ดูดเลยอู้ดูดอย่างนี้โอ้จอมมี่ร้องเลยอ่ะ
ครับดูดเข้าท้องครับและใช้จิตสิบ barrier นะครับ
คือมึงก็เห็นว่าเปอร์เซ็นต์ในการดึงโดนอ่ะเยอะมากนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอุ้ยเฟิร์สวันจังหวะนี้อยู่คนเดียวยังไงเอ่ย warp กลับบ้านทันหรือเปล่า เอ็น ที เดินมาดักโอ้บูไม่ให้อีกแล้วมึงดูดิโอ้โหคือดีฟอลเอ็นน่าจะเพิ่งได้บูแค่ครั้งเดียวนะ
ตัวเดียวครับผม
และเฟิร์สวันครับมาอยู่ตรงนั้นแยกกลับมา
อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้เฟิร์สวันยังไงยังไงยังไงเอ้าเอ็นทีลั่นแข็งไปหนึ่งทีไม่เป็นไรอุ้ยตรงนี้ตรงกลางได้อีกโอ้โหอีวอสมาว่ะเริ่มสนุกบอลแล้วโอ้ยจังหวะนี้ดีฟอลเอ็นโดนดูดอีกโอ้มึงดูเนี่ยแก๊กทำล้วนๆเลยนะเว้ยโอ้แม่งโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มมากพูดเลยคุ้มมาก
โอ้โหกลายเป็นการกราฟจังหวะนี้ที่อ่านเกมได้ฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะช้าพอเขาพยายามจะแก้เกมหนี
BURIRAM นี่เป๋หลายวันแล้วนะกูบอกเลยพรุ่งนี้เจอ bacon นะทุกคนไม่รู้ว่าแบบ bacon จะไหวหรือเปล่าแต่คือ BURIRAM เป๋มาเยอะแล้วนะทั้งโดนทารอนตบนะแล้วก็โดน เค โอ จี ตบแล้วก็มาโดนดีโวตบอีก ตบ สามศูนย์ สามหนึ่ง ตลอดอ่ะ แล้วก็สกอร์ค่อนข้างขาดด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เขาจะเล่น line up ไหนนะน่าจะดับเบิลโซเซเว่นเอ็กซ์แหละพรุ่งนี้
ชื่อของเอเซมากเลยฮะแต่จะลงจะรำครับโอ้โห
แก๊กคิว multiplication ประมาณ เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหทำไมเราคำนวณได้เป๊ะขนาดนี้วะเนี่ย
บอกเลยว่าตอนนี้ใครดึงโดนดึงคือตายนะครับ เพราะว่า damage ฝั่ง EVOS นี่คือแบบโอ้โหบอกเลยว่าพร้อมนะ
เวอร์วังอลังการงานสร้างครับและ combo เฉียบคมครับการดึงมาและต่อด้วยนะครับเอเรลเคออสครับรวมไปถึงเอ่อ
โอ้จังหวะนี้เปิด Dark Slayer เลยว่ะ EVOS
ฟอเรนสตาร์
ใช่ครับเป็นซี่
การเงินนำอยู่ประมาณสี่พันนะสำหรับทีม EVOS นะ
แล้วการตัวอย่างดีแรกมาเนี่ยทำให้จังหวะการเล่นของตัวการจ่าย damage ในร่างกายของ
สี่พันก็ item ประมาณสองชิ้นอ่ะ
BURIRAM เขาช้าลงด้วยนะโดนชะลอด้วยเจนสิตแบรีเออร์ครับทำให้การเล่นอย่างตัวของเรียวมะนะครับและตัว fighter ทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างจะลื่นไหลครับเป็นซี่ครับ
ผมก็จะบอกว่า
ดูเนี่ยวาน้อยเนี่ยเห็นปะเริ่มเล่นฉลาดขึ้นเนี่ยเปิดวิชง vision อ่ะแต่ก่อนนี่วาวาน้อยคนก่อนก่อนที่จะโดนขยี้นี่เห็นแบบนี้ไม่ได้นะเดินใส่อย่างเดียวนะวาน้อยนะหนึ่งสี่หนึ่งห้าไม่สนนะวาน้อยบอกเดินใส่อย่างเดียวแต่นี้คือเริ่ม
ที่มา เรื่องของระยะการโจมตี
ใช่ครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมีความสามารถในการเข้าสู่ดูดเลือดครับ
เล่นฉลาดขึ้นอ่ะนะก็ หวังว่าจะแบบไม่ได้ขยี้อีกนะวาน้อยนะ
ต้นเกมที่แรงมากไม่แพ้ตัวเอส
อย่าเล่นโง่ให้เห็นนะเออเล่นโง่แค่ครั้งสองครั้งไม่ว่าหรอกแต่ถ้าแบบโง่หลายๆครั้งบางทีเราก็อดที่จะทำคลิปวิเคราะห์การเล่นของเขาไม่ได้นะว่าเขาพลาดยังไง
ใช้ควบคู่กับ
ก็อยากให้เขารู้ไงว่าแบบเออพลาดตรงนั้นตรงนี้นะการขึ้น item การจุดยืน
และมีทางล่างครับโดนลุมแล้วครับลัด
position ต่างๆนานานะอุ้ยอย่างวันนี้โอ้เฟิร์สวัน what the fuck what are you doing
และดูครับกี่ตัวใครดูครับ เฟิร์สวันอยู่ ตรงกลางตรงนั้นทำไม
เดี๋ยวนะ
โอ้โหและเรียบร้อยครับมีคนเดินมาเกสเตครับกดเวอร์ดิเวลเลอร์ดูดแบบไม่มีสารกันบูดฮะ
เอาอีหยังวะ ไม่อยู่อะไรตรงนี้ว่าเฟิร์สวันโอ้ position ไม่ได้เลย
โอ้แต่สุดท้ายเขายังไม่ได้โดนนะ เอาครับอยากจะเหลี่ยมนี้ดึง
อะไรวะ
แม่น่าจะซ้อมมาเยอะนะคนคนนี้ครับดึงยาวๆดึงเฉียบๆครับดึงทีครับบอกเลยว่าสุดศอก
ไม่เป็นไร เราเชียร์อีวอสเกมเนี้ย
มือไก่ดาวมือไก่ยาวสาวได้สาวเอาครับผมจังหวะนี้
อุ้ยอย่างวันนี้เอ็นทีอยู่คนเดียวด้วยโอ้ดีฟอลเย็นไปเอา blue ฝั่งนู้นอย่างเดียวเลย
ดาวเฉยแล้วจังหวะนี้
เอาจริงไม่ใช่การโยนหรืออะไรนะคือแพ้จริงนะเราต้องให้เครดิตคนชนะด้วยนะทุกคน
เท่าไหร่เลยครับปาเปิดระเบิดหมดครับและด้านบนครับมีคนไปเนียนครับผมตัวดิฟัสเอ็นครับคลิกแนกต้องส่งให้วาน้อยไปรับครับแต่ด้านล่างครับตรงนี้ยังไงต่อครับพี่ซี่
เนี่ยครับพอสู้ไม่ได้ใน team fight ก็พยายามจะแยกย้ายความสนใจแต่ความแน่วแน่ความตั้งใจ
เอาเรื่องว่ะอีวอส
โดนรำ
ของทีม EVOS
อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้อิสราเอลเข้ามารวบคุ้มหรือเปล่าจะได้ออกหรือเปล่าโอ้โหป้อมแตก
โอ้โหเขาไม่สนใจจริงๆว่าคุณจะดันอะไรผมอยากจะได้สิ่งก่อสร้างมันก็ต้องได้และตรงกลางครับเฟิร์สวันที่พลาดไป
ดีฟอลเอ็นตายเฟิร์สวันตายจอมมี่โดนอีกหรือเปล่าอันตีโดนอีกเทลอุ้ยฉีดไปอีก
จอมมี่โดนครับยิงจากระยะไกลเจนสิตบราสด้วยครับทั้งเลเซอร์ทั้งธนูและ
โอ้โหยังโหดเลยว่ะ
โดนโอ้โหตราตรึงใจฝั่งของ BURIRAM เจ็ดสปอร์ตเป็นแน่แท้และตอนนี้
เถื่อนจัดนะซัมอีวอส
EVOS Esports ครับมาถึงป้อมล่างและป้อมกลางครับขึ้นบ้านทีเดียวได้สองทาง
เอาแล้วครับ
ไปครับ
อุ้ยดึงโดนอิสราเอลดึงมารวบไม่เป็นไรจังหวะนี้นูนูโดนโอ้โห
บอกว่าขอบคุณแต่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดโอ้และแค่แค่ไปเหลือเพียงแค่จอมมี่จอมมี่น่าจะทำอะไรน่าจะพยายามการเป็นหาแต่
วาน้อยอย่างเถื่อนเลยอือวาน้อยก็ไปแล้วอีกหนึ่งตัวยังไงเอ่ยจอมมี่เหลือตัวสุดท้ายน่าจะไม่รอดแล้วนะก็น่าจบสกอร์ไปด้วยโอ้โหยี่สิบเอ็ดต่อสามคือเละมากนะคือนี่ไม่คือไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่านี่คือแชมป์เก่า
ไปนี่มันไม่ใช่โชคชะตาของนายที่จะต้องครับกันไว้ลีเจนเดอรี่ไปก่อนจะจบเกมสำหรับและขึ้นนำหนึ่งครับอีวอสปอร์ต
ถึงแม้ว่าจะสับแล้วครับเอเดนดอร์กันเผื่อว่าเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามก็จะมาระเบิดป่าหนีเอาเอเดนดอร์ไปเลนแล้วเอาตัวของทิกแนกมาเล่น
นะ โดนตบไปยี่สิบเอ็ดต่อสาม โอ้ เอาเรื่องจัดๆว่ะทุกคนนะก็ใครอยากดู reaction
การสูญเสีย
มันๆแบบนี้นะก็ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็
ทรัพยากรในป่าคือมากและต่อเนื่องเกินไป
สวัสดีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย